Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ณัชยธรสอน Math Channel นะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะพานักเรียนมาแก้สมการฟังก์ชันลอการิทึมกัน ไปลุยกันเลยค่ะ การแก้สมการลอการิทึมนะคะ การแก้สมการลอการิทึมเราจะใช้ log แก้สมการ exponential เราจะใช้ฟังก์ชันลอการิทึมแก้สมการฟังก์ชัน exponential นะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้ให้นักเรียน take log เข้าไปเลยนะคะ ให้นักเรียน take log ไป ข้างหน้านะคะ ก็คือด้านหน้าทั้งสองข้างของสมการนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวครูหนึ่งพาทำนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะกำหนดให้สามกำลัง x เท่ากับสามสิบนะคะ แล้วบอก log สามเรามานะคะ ว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ให้เราหาค่า x ให้ถูกต้อง ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สาม ดังนั้นแสดงว่าให้เราทำเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนั่นเองนะคะ ครูหนึ่งก็ จะพาทำกันเลยนะคะ อ่า วิธีทำโจทย์กำหนดมาเราก็ล็อกโจทย์ก่อนนะลูกนะ ก็จะกลายเป็น สามกำลัง x เท่ากับสามสิบนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียน take log เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น log สามกำลัง x เท่ากับ log สามสิบนะคะ พอหนูได้อย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวครูจะไปหน้าต่อไปนะ เดี๋ยวครูหนึ่งพาไปทำหน้าต่อไปเลยดีกว่า เดี๋ยวขอโจทย์ตรงนี้ นะคะ ก็คัดลอกไปนะจ๊ะ โอเค วางตรงนี้ละกัน นะ เผื่อไม่เยอะยังไงก็จะได้แบ่งกันนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อลูกนะ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะคะ พอนักเรียนได้ตรงนี้แล้วนะคะ ดูตรงนี้นะ x มันอยู่เป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะ ดีดมันไปไว้หน้าล็อกนะคะ ก็จะกลายเป็น x log สามนะคะ ก็จะเท่ากับ log สามสิบมาจากอะไรลูก มาจากสามคูณกับสิบถูกต้องไหมคะ โอเคนะคะ ดังนั้นต่อไป ฝั่งนี้ยังไม่ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์ เคลียร์ log สามคูณสิบก่อนนะคะ log สามคูณสิบ log การคูณนะคะ ก็จะเป็น log ผลบวก ก็จะเป็น log สามบวกด้วย log สิบ โอเคเนาะ log สามบวกด้วย log สิบนะลูก จากนั้นได้แล้วล่ะ เราต้องการ x ใช่ไหม เดี๋ยวครูหนึ่งแยกย้าย x ย้ายก่อน ย้ายข้างก่อนนะคะ เราต้องการ x ตัวเดียวนะคะ หรือเราจะย้าย log สามลงไปหารอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะลูกนะ ก็จะได้ x เท่ากับ log สามบวกด้วย log สิบ แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วย log สาม นะคะ พอหนูมาทำมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เดี๋ยวหนูก็แทนค่าลงไปได้เลยนะลูกแทนค่าลงไปได้เลยนะ log สามของเราก็มีค่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ log สิบฐานสิบก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะ ส่วนด้วย เอ่อ ส่วนด้วยนะคะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะ เด็กๆก็บวกกันออกมาก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ หนูจะได้ x แล้วนะคะ ดังนั้นนะ หนูจะได้ว่า x เท่ากับ เดี๋ยวเพราะฉะนั้น ดังนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น หนูจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่นะ หารกันออกมาจะได้ สามจุด สามจุดศูนย์เก้าหก ทศนิยมสามตำแหน่งนะลูกนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับข้อนี้ โอเคนะคะ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะลูก ไปข้อที่สองกันเลยนะ ข้อที่สองโจทย์บอกอะไรมาให้เรา ไปดูกันเลย ข้อที่สองกำหนดให้ สามยกกำลัง x บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับสี่กำลัง x ลบเจ็ด แล้วบอกค่าล็อกสองมาว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ล็อกสามเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง โอเคแล้วไงต่อจ๊ะ ให้หาค่า x นะลูก บอกเราว่าต้องการทศนิยมสองตำแหน่ง อ่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกเลยลอกลอกโจทย์มาก่อน สาม สามยกกำลัง x บวกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับสี่ยกกำลัง x ลบเจ็ด ตรงนี้ให้นักเรียน take log เข้าไปนะลูก take log log สามยกกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับ log สี่ยกกำลัง x ลบเจ็ดนะ พอ take log เข้าไปเสร็จนะลูกนะ พอ take log เข้าไปได้แล้ว หนูก็ดีดเลขชี้กำลังมาไว้ข้างหน้า log ซะนะ ดีดเลขชี้กำลังมาไว้หน้า log หนูก็จะได้เป็น x บวกหนึ่งนะคะ log สามเท่ากับ x ลบเจ็ด log สี่นะ หนูก็จะได้ประมาณนี้ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวครูหนึ่งขยายให้นิดนึง หนูจะได้ใหญ่ๆ โอเคนะ พอเสร็จแล้วนะลูก ให้หนูเอา log คูณเข้าไปค่ะลูก เอา log คูณเข้าไปในวงเล็บนี้นะคะ คูณเข้านะ หนูจะได้อะไรบ้างจ๊ะ ก็จะได้เป็น x log สามบวกด้วย log สาม ล็อกสามคูณหนึ่งได้ล็อกสามล็อกสามคูณ x ได้ x ล็อกสามนะลูกนะ แล้วก็เท่ากับนะคะเอ่อล็อกสี่คูณ x นะได้ x ล็อกสี่ลบด้วยเจ็ดคูณเจ็ดคูณกับล็อกสี่นะคะก็ได้เจ็ดล็อกสี่นะคะได้เจ็ดล็อกสี่พอได้ถึงขั้นนี้แล้วทำยังไงต่อเราจะย้าย x ไปไว้ฝั่งเดียวกันนะคะลูกย้าย x ไปไว้ฝั่งเดียวกันนะนี่ย้าย x ไปไว้ฝั่งเดียวกันอันนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งจะย้าย x ล็อกสามไปไว้ข้างนี้แล้วคุณจะย้ายตัวนี้มาไว้ข้างนี้โอเคไหมลูกก็คือย้าย x ไว้ฝั่งเดียวกันย้ายล็อกไว้ฝั่งเดียวกันก็จะกลายเป็นล็อกสามอยู่เหมือนเดิมบวกเจ็ดล็อกสี่โอเคไหมเท่ากับ x ล็อกสี่ลบ x ล็อกสามโอเคได้ขั้นตอนนี้แล้วทำยังไงต่อคะอืมมันมี x เหมือนกันไหมนักเรียนจริงๆแล้วอะเราย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกันเพื่อเราที่เราจะดึงเราจะดึง x ออกแหละใช่ไหมเพราะเราต้องการ x นะจ๊ะเราก็จะได้เป็น x คูณด้วยล็อกสี่ลบล็อกสามโอเคไหมลูกดึงตัวร่วมออกมาฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิมค่ะอ่าฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิมนะคะฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิมแล้วเราต้องการ x ใช่ไหมลูกนะเราต้องการ x เดี๋ยวเราจะย้ายเราต้องการ x เราจะย้ายล็อกสี่ลบสามลงไปหารเลยนะคะขอขอเปลี่ยนใหม่นิดนึงเป็นอะไรเอ่ยอ่ะ x มาไว้ฝั่งนี้แทนก็เท่ากับเอาฝั่งนี้นะคะเขียนไว้เหมือนเดิมนะแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปหารอันนี้ก็เป็นหารนะลูกโอเคได้แล้วนะได้ขนาดนี้แล้วทำยังไงต่อนะคะพอหนูได้ x แล้วเดี๋ยวเอ๊ะโจทย์ไม่ได้ให้ล็อกสี่เรามานะนักเรียนเขาให้ล็อกสองมาแต่เราสามารถเคลียร์ล็อกสี่ได้เนาะโดยล็อกสี่ก็คือล็อกสองกำลังสองนะคุณหนึ่งขอต่ออีกด้านหนึ่งอือฮึ x ก็จะเท่ากับนะคะเป็นล็อกสามบวกด้วยเจ็ดล็อกสองกำลังสองนะคะส่วนด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกสองกำลังสองลบล็อกสามโอเคไหมลูกก็จะได้เป็นล็อกสามบวกด้วยดีดสองมาไว้ข้างหน้าเจอเลขเจ็ดสองเจ็ดสิบสี่ก่อนนะคะคูณกันล็อกสองแล้วก็ส่วนด้วย ตัวล่างก็ดีดสองมาลูกสอง log สองลบด้วย log สาม โอเคเนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้ว แทนค่าลงไปเลยค่ะ เราได้อะไรล่ะครู ได้ log สามได้ log สองเรียบร้อย โจทย์ให้มาแล้วไง แทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มาลงไปในสมการเรานะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวกด้วย สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วส่วนด้วย สอง คูณด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ลบกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ นะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ นักเรียนก็หาผลลัพธ์เลยลูก หาผลลัพธ์ออกมาเนาะ หนูก็เอา สี่ เอา สิบสี่ คูณกับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วบวกกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เป็น สี่จุดหกเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ จากนั้นลูกหนูเอา สอง คูณกับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ลบกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เก้า ค่ะ จากนั้นหนูหารกันออกมานะลูกหนูก็จะได้ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับไหนขอหน่อยสิเขียนไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นนะคะ หนูจะได้ x เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก ทศนิยมสองตำแหน่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับข้อที่สอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ครูหนึ่งก็พานักเรียนทำการใช้ฟังก์ชันลอการิทึมแก้สมการ exponential นะคะ โดยการ take log นะคะ คลิปนี้ครูหนึ่งฝากไว้สองตัวอย่างละกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ